เอาละครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันนะครับ One Piece Card Game Flagship Battle Tournament นะครับเป็นการพบกันระหว่างคุณ Labitan นะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของคุณ
เดี๋ยว วสิน
อ๋อคุณ Wasinha นะครับผมแล้วก็คุณ Labitan
ฮะกลับมาแล้วนะครับนี่คือ
ครับผม deck Trafalgar Law ของเขา
แชมเปี้ยนของเรานะครับที่ได้ไปแข่งที่ญี่ปุ่นมานะครับ
ใช่
เรียกว่าเขากลับมาแล้วนะครับและ
แต่วันนี้ผมขอเทใจได้ไหม
ไปเชียร์อีกฝั่งใช่ไหม
ขอเชียร์คุณ Labitan ได้ไหม
ได้เลยครับผม
ผมอาจจะพากแบบเอียงๆนิดนึง
เอียงไปเลยครับ
ครับ
โอ้โหแล้วคุณน้อง Labitan เนี่ยมาพร้อมกับ deck บิ๊กมัมเหลืองดำด้วยนะ
บิ๊กมัม ครับผม
เป็น deck ที่ผมกำลังวิจัยอยู่นะครับ
แต่ว่าทางฝั่งคุณ
ใช่
Wasinha เนี่ยบอกเลยครับเปิดมาเนี่ยนามิดาดันนะครับผมแล้วก็มากิโนะเรียบร้อย3 ใบ
โอ้โหแล้วเรียงปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาเลยนะครับ
ตามสูตรเลยนะอย่างนี้
ตามสูตรเป๊ะครับ
รู้สึกว่า
อันเนี้ย
list ใหม่ของเขาเนี่ยจะไปเน้นสีแดงซะเยอะนะ
ใช่ครับ
แล้ว
จริงๆแล้วเขียวอ่ะค่อนข้างน้อยลงไปเรื่อยๆเลยนะเพราะว่าเขียวเนี่ยจะเหลือแค่บอนนี่
แล้ว
เบสแล้ว
ก็ตัว
ร
นะครับ
อยกขึ้นยกลงรอ
รอฟ้าก็รอ
ทอฟ้าก็รอไล่5นะครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนวสินเนี่ยจะเล่นเป็นสายบุกเลยจะไม่มีคิด8ด้วย
ไม่รอ ครับผม
ครับ
คือเน้นตัวเล็กตี
ใช่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหลังจากที่เขาไปญี่ปุ่นกลับมาเขาจะได้อะไรกลับมา
เน้นความรวดเร็ว น่าจะได้หนังอะไรกลับมาสักเรื่องนึง
ไม่ใช่แล้ว เมื่อวานนี่คือมา ไม่ธรรมดานะครับคนผู้ชายคนนี้ครับเขาชีวิตเขาดำเนินด้วยวันพีซจริงๆนะครับเหมือนกันลงเครื่องเมื่อวานแล้วก็มาโผล่ที่
ครับ
MBK เลยนะครับ
ครับผมแต่ว่าจังหวะนี้ครับคุณ Labitan ครับโจมตีด้วยบิ๊กมัมไปนะครับแล้วก็ลงทางฝั่งของเดี๋ยวนะ
ฟูคุโร่ครับ
ฟูกุโร่ลงมานะครับ มีฟูกุโร่กับพุดดิ้งอยู่ในสนามตรงนี้
ใช่แล้วเป็นพุดดิ้ง PA ด้วยนะครับ
เข้า turn คุณ Wasinha ครับโจมตีเข้าไป
แล้วปาเป็นพุดดิ้ง PA ทิ้งไปนะครับโอ้โหแล้วบิดแล้วบวกให้กับมาคิโนะบวกให้กับตัวนามิและนามิตีนะครับ
โอ้โห ครับผม ก็ 5,000
5,000 ครับแล้วปาทางด้านของซันจิไปด้วยนะครับ
ซันจิ
เรียกว่าแล้วลงทางด้านของบอนนี่นะครับจ่าย2นะครับนี่อย่างที่ผมบอกเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเขียวน่าจะเหลือแค่บอนนี่แล้วนะครับ
ใช่โมโมโนสุเกะไม่น่ามีคนใส่แล้วนะ
และดูจากซองคุมนะครับที่ทางน้องวสินฮะนี่ต้องเป็นผู้สนับสนุนของเราแน่นอนเลย
ทำไมครับ
KMC ครับผมจำลายหลังได้นี่
โอ้สุดยอด สุดยอดครับผม
เป็นไง
คุณภาพดีต้อง KMC นะ
คุณ ถูกต้องครับแล้วโอ้โหบอนนี่ตัวหนึ่งครับแล้วจ่าย2ครับยกแน่นอนครับยกมากิโนะครับลงทางด้านของสีเขียวมาทางเป็นทาฟาก้ารอนะครับแล้วทาฟาก้ารอลก
โอ้แล้วก็ลงเป็นบอนนี่มาอีกโล เป็น
ยกทางบอนนี่แล้วลงมาเป็นโซโลแล้ววิ่งตีเลยครับโอ้
ตีเลยครับผม
5,000 ครับ กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่นะครับกับทาฟาก้ารอของเขานะครับ และทางด้านของ น้อง Labitan นะครับปาเป็นทางด้านของเชฟนะครับของตระกูลบิ๊กมัมของเรานี่เองนะครับเป็นตัวที่ปากา
ครับผม
2,000 นะครับ โอ้แต่ นี่เป็นหนึ่งใน deck ที่ผมอยากเล่นนะเนี่ยเหลืองดำเนี่ยแต่ผมวิจัยแล้วมันยังไม่โอเคกับการวิจัยนะครับ
คุณยังไม่พอใจใช่ไหม
ใช่ยังไม่พอใจที่จะเอามาแข่งเพราะเมื่อวานผมเลยเอาเซตโต้ไปแข่งครับ โอ้โหแล้วลงมาทางด้านของอาคาอินุนะครับทิ้งการ์ดบนมือ1 ใบนะครับ
ครับผม 1ใบ ระเบิด
KO คอร์ส5นะครับ
5,000
โอ้ซึ่ง หมดแล้วนะครับ และตอนนี้เอาพุดดิ้งนะแจ้ไปที่ทางด้านของนามินะครับแล้วบิ๊กมัมแจ้ไปที่โทโรนะครับ เป็นการตีแบบไม่เสียบนะครับ เราจะเรียกว่าแจ๊ะแล้วกันนะครับ
ครับผม
<laughs> ตีแบบไม่
อ่ะโอเคครับ
โอ้โหแล้วก็โดนกาดไปด้วยทางด้านของบอนนี่นะครับ
อ่ะเข้า turn ทางฝั่งคุณ Wasinha ครับก็ทำการ
ตีก่อนเลยครับเอาดาดันตีเข้าไปก่อนแล้วจ่ายหนึ่งนะครับบอนนี่นะครับเปิด
untap แล้วก็
top 5ใบบนนะครับหยิบ ทางด้านของซูเปอร์โนวา1ใบนะครับ และเลือกเป็นทางด้านของอะไรดีเอ่ย เลือกเป็นบอนนี่มาอีกใบครับโอ้โหเรียกว่าตอนนี้บอนนี่เนี่ยออกมาจากใน deck ของวสินเนี่ย4ใบแล้วนะ และ เอาครับ โซโลตีครับ 5,000 และ take แล้วครับ เรายังไม่ได้บอกความสามารถของทางด้านบิ๊กมัมกันเลยนะครับ
ครับผม
อ้าวโอ้โหแล้วออกมาเป็นพระพุทธองค์นะครับ KO คอส4ไปเรียบร้อยแล้วครับ ครับทำให้ทางวสินเนี่ยยากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้บอร์ดเนี่ยค่อนข้างโล่งนะครับจะทำให้เต็ม5ก็ยากนะครับเอาละคราวนี้ก็เข้าสู่โหมดของบิ๊กมัมแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อเหลือ life หนึ่งเนี่ยความสามารถของเขาคือเมื่อเสียบ2ด้งแล้วโจมตีและจ่ายเพิ่มอีก2นะครับสามารถเอา
จะได้ ครับจะได้
top deck นะครับ1 ใบมาเป็น
ไปวางไว้
life ได้นะครับต้องทิ้งมือ1ใบด้วยนะ ลืมบอก
ก็คือก็เสียการ์ดเสียด้งประมาณ4ด้งนะครับผมเสียมือ1 ใบนะครับเพื่อเติมเป็นทางฝั่งของตัว
4แล้วก็เสียมือใบหนึ่ง ใช่ครับ
life point นะครับ
ถูกต้องครับ
ทางฝั่งคุณ Wasinha ครับหลังจากที่ลงมากิโนะลงมานะครับก็
โอ้โห
ทำการใช้นะครับผมใช้ฝั่งของท่า
โอ้โห
Shamble อ๋อเลือกดูของทางฝั่ง5ใบบนก่อน
อ่า อ่า โอ้
ตอนนี้ในบอร์ดมี4นะครับผม
เรียกว่าคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหแล้วยก แล้วลง แล้วยก
ลงโอทามะลงมาครับ
แล้ว
คือต้องไล่อย่างนี้นะครับใช้ ความสามารถก่อนนะครับลงลาฟาก้ารอ
แล้วยก
ลาฟาก้ารอยก
โอทามะ
ครับผมยกโอทามะขึ้นลาฟาก้าลงมาก็ลงในส่วนของดาด้านลงมา
ครับแล้วก็หยิบ
ครับผมดาด้านหาโอทามะ
ใช่ครับแล้วกลับมามี5 character เหมือนเดิมนะครับ
ครับแล้วบอกผ่านครับผม
อะไรจะวุ่นวายขนาดนี้นะครับ
คือช็อตนี้เนี่ยเป็นคุณ Wasinha เนี่ยฟาร์มไว้ก่อนนะครับเพื่อรอตี
ใช่
turn หน้า
ฟาร์มอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้เนี่ยทางของคุณ Labitan เนี่ยเรียกว่ายังไงดี เป็นเหลืองดำที่ปนระหว่างบิ๊กมัมกับกองทัพเรือนะครับ จริงๆเราก็จะมีอีกสายหนึ่งก็คือบิ๊กมัมกับทางด้านของ CP9 นะครับ
ครับ
แต่อันนี้ก็เป็นทางด้านของกองทัพเรือนะครับ
กองทัพเรือก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการระเบิดบอร์ดนะครับระเบิด creature ที่ค่าล่าไอ้ฮะต่ำกว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ต่ำกว่า5ต่ำกว่า3ต่ำกว่าอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามาสาย CP9 เนี่ยก็จะไม่ต้องทิ้งมือแกเป็นการแบบเอา CP9 เก็บเข้ากองแทน
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เนี่ย น้อง Labitan เนี่ยมาทางสายนี่เลยนะครับมาทางสายกองทัพเรือนะครับแต่ส่วนไอ้ฟุคุโร่นี่นับไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เล่นสีดำเนี่ยมีทุก
ใช่
deck เลยนะครับ
ใช่เพราะว่าด้วยความเก่งกาจที่ไม่ถูกน็อกเอาท์จากความสามารถนะครับ
ใช่ครับทำให้ค่อนข้างจะเป็นตัวการันตีบล็อกนะครับ แต่เวลาเจอเขียวก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าโดนจับนอน
ตัว โดนจับนอน
แต่ว่าตอนนี้ครับคุณ Labitan ครับโอ้โหก็
ตึงมืออยู่นะครับ
วันนี้
และขณะนี้
นี่ครับจะใช้แล้วครับความสามารถบิ๊กมัม
ตีครับ 7,000 ก่อนหรือเปล่า
นะครับ
7,000 แล้วจ่าย2เพิ่มทิ้งมือและฮิวนะครับ เป็น life หนึ่งที่ไม่มีอยู่จริงนะครับ
คือ
เพิ่มทุก turn เลยครับ
บิ๊กมัมเนี่ยจะได้เปรียบก็ต่อเมื่อตอนที่
แล้วตอนนี้คุณ Labitan จะเลือกทิ้งเป็นทางด้านของ คาตาคุรินะครับ แล้วก็ฮิว1ใบนะครับ แปะเข้าไปแล้วนะครับ
ก็คือเป็นการแลกมือกับ life
ใช่แลกมือกับ life นะครับ
คือก็ไม่ถือว่าได้เปรียบอะไรมาก
ใช
นะครับเพราะว่าคือคุณต้องเสียมือไปอีก
่
อยาก
ใช่ครับ
คาทาสกิครับผมตีเข้าไปครับอีก 7,000 ครับ
แล้วเขาก็ออกแบบมาดีนะ เพราะว่าการที่บิ๊กมัมเนี่ยต้องจ่ายถึง4เพื่อได้แปะฮิวเนี่ย ไม่สามารถที่จะไล่ทางด้านของตัวบิ๊กมัม
อีกตัวที่เป็นไล่7 ได้นะ
ไล่ 7 ได้นะครับ แล้วก็ไล่10อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
คือต้องเลือก
ต้องเลือกอีกอย่างว่าจะต้องฮิวด้วยอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแบบความสามารถนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ถึง4ด้งเนี่ยจะกลายเป็นว่าสามารถลงตัวไล่7ต่อได้อะไรเงี้ยจะทำให้แบบอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ครับผม
OP เกินไป
ครับคุณ Labitan ครับลงเมื่อกี้ทางฝั่งของฟุคุโร่นะครับแล้วก็บอกผ่านเลย
โอ้โหเรียกว่าตอนนี้เหมือนมี2 life นะครับ
ครับผม
เพิ่มมา
ก็เข้า turn คุณ Wasinha ครับช่วงนี้นี่บอร์ดเนี่ยมีอยู่4ใบแต่ว่ามือค่อนข้างเยอะไม่น่าจะมีปัญหาในการที่จะเรียกว่า
ใช่ครับ
spam board ลงมาให้ครบ5ใบนะครับ
แต่นี่ผมยังไม่ได้เห็นอะไรใน OP03 เลยนะหรือว่านี่คือแกเพิ่งกลับมาแล้วแกก็เลยยังจัด
ถูก ไม่แต่ว่า
deck ไม่ทัน
OP03 จริงๆแล้วแกก็ไม่ค่อยได้ใส่นะ
ใช่ครับซึ่งช่วงนี้เขาจะมีใส่เพิ่มมาจะเป็นทางด้านของบาร์กี้แต่ก็ยังไม่เห็นแกใส่นะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าเอ๊หรือว่าแกยังไม่ได้อัพ patch
อีกใบหนึ่งอันนี้เป็นนามิเหมือนเดิม
นามิเหมือนเดิมเลยครับ
ลงนะครับจั่วเปิด5ใบครับเอาหมวกฟางขึ้นมือ1ใบ
แต่ถึงยังไม่ได้อัพ patch เนี่ย deck นี้ก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับ
แล้วก็เป็นชอปเปอร์นะ
โอ้โหแล้วเป็นชอปเปอร์นะครับสวยงามนะครับตามท้องเรื่องเลยนะครับ
อันนี้เป็นชอปเปอร์จากหนังสือ25 ปีใช่ไหม
ใช่ครับ จากหนังสือ25ปีครับ
ครับ
จังหวะนี้เนี่ยน่าจะเป็นการ shamble แล้วนะครับเพราะว่าที่เต็มนะครับ
อ่ะ
และโอ้โหทาฟาก้ารอตี
โอ้ลาฟาการอตีก่อน อาจจะเอาลาฟาการอขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ลงทีหลังนะครับ
ถูก ครับคุณ Labitan ครับต้องเลือกนะครับว่าจะ บล็อกหรือว่าจะรับนะครับผม
แต่จริงๆรับก่อนได้นะเพราะว่า
มี trigger
ใช่แล้วครับ
ถ้าเกิดแกวางไว้แสดงว่าใบที่มาเมื่อกี้ไม่มี trigger นะ
ไม่แกไม่ได้วางแกเอามาจาก top deck มา
แกเอาจากกอง เราก็ไม่เห็น อ๋อไม่เหมือนบิ๊กมัม
ไม่เหมือนบิ๊กมัมนะครับบิ๊กมัมจะเรียงแล้วลงทำเป็นทาง
ทาฟาการอ
แชมเบิลนะครับหยิบทางด้านของมากิโนะขึ้นนะครับแต่ก่อนหยิบเมื่อกี้เราน่าจะพลาดไปช่วงหนึ่งเขาน่าจะ
ครับ
tap นอนก่อนบวกให้ใครสักคน
ใช่อันนี้บวกนามิหรือเปล่า
ไม่ได้แล้วเอาขึ้นบนแล้วงั้นไม่ได้บวกแล้ว
อ๋ อบวกไม่ ใช่ใช่เพราะว่า
เพราะนามิเพิ่งลง
ใช่ส่วนด้านก็เลเวล2
ใช่ข้อ2ลงบวกไม่ได้นะครับ
ต้องดูครับว่าหลังจากลง Trafalgar Law มาครับจะใช้ Shamble ของ Trafalgar Law เนี่ยลงตัวไหนมาอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้ลงได้ค่าไล่3หรือต่ำกว่าสีไหนก็ได้
ใช่สีไหนก็ได้เลยนะครับ
แต่ท่าของ leader เนี่ยคือถ้าเอาแดงขึ้นต้องเอาเขียวลงโอ้โหแล้วเป็นฮอว์กินนะ
แต่เลือกที่จะไม่ลงครับและจ่าย5ลงมาเป็นฮอว์กินนะครับ
ฮอว์กินนี่ก็ถือว่าเป็นตัวไถบอร์ดอีกหนึ่งตัว
ถูกต้องครับน่าเกลียดเลยครับตัวนี้ไถ่น่าเกลียดเลย
ใช่ คือชุดแรกมาผมเคยเจอครั้งแรกไม่รู้ทำอะไรได้โอ้โหตี double ตีเบิ้ลตีเบิ้ล
ปึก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 หมดบอร์ด
บล็อกไปก็โดนลุกขึ้นมาตีอีก
ใช่และทางของวสินเนี่ยมีทางด้านของ Trafalgar Law ที่เป็นตัวของ ST ด้วยที่เป็นตัวงัด
ใช่ ถูก
เท่ากับว่าตัวไอเนี่ยอาจจะตีได้ถึง3รอบ
ครับผม
ตี character 1ทีแล้วงดลักขึ้นมาแล้วตีอีกรอบ
ต้องตีเข้า
character ก่อน
ใช่ character ครั้งที่2หรือว่า leader ก็ได้ครั้งที่2 แล้วค่อยลงแล้วก็รอตีอีกรอบนึง
ใช่ครั้งที่ 2 แล้วงัดอีก3ทีนะครับ
และ3 6,000 3ที
เคย ไม่ใช่ 6,000 ด้วยผมเคยโดนยัด5 ใบ
อ๋อ 5ไป 11,000
11,000 ตีก่อนปุ๊บงัดแล้วตีอีก 11,000 2 2เท่ากับ 22,000 แล้วลง Trafalgar Law มางัด และ deck เนี้ยมันลง Trafalgar Law แบบน่าเกลียดเลยนะ
ใช่2
เพราะว่าใช้ซอง
ใช้ Shamble ของ leader
ใช่ครับลงแบบน่าเกลียดเลย
แต่บอกผ่านนะเพราะว่าคุณวสินเนี่ยคือปูไว้สำหรับ
และ
turn หน้า
ใช่ turn หน้านี้หนักแน่นอนนะครับ
คือเดี๋ยวนี้ จะไม่เน้นตีแบบว่า
ถล่มทลาย
ถล่มทลายคือแค่แบบ spam board ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอค่อยตีทีเดียว
ใช่ ใช่ครับในยุคที่เล่นกันอย่างสบายใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าสีม่วงไม่อยู่แล้วเนี่ย
ใช่ไม่ต้องมานั่งกลัวว่า
โดน
เดี๋ยวจะไม่ได้ตี
เดี๋ยวจะโดนคิงเดี๋ยวจะโดนไคโด10ล้างบอร์ด
<laughs> ใช่
ไม่มีแล้วนะครับ ในยุคนี้นะครับ ซึ่งไคโด10ล้างบอร์ดนี้ตอนนี้เนี่ยเหมือนเป็นง่อยไปเลยนะครับเพราะว่าเจอทาง
โอ้โหเจอพวกที่ไม่ตายจากไม่โดน KO จากความสามารถนี่คือเรียบร้อย
ใช่ครับ
สีดำนี่คือ <laughs> พวกสีดำที่
เนี่ยอย่างฟุคุโร่2ตัวยืนอยู่ครบ
อย่าง ครับผม ยืนยิ้มเลย
สีแดงอย่างสีแดง
<laughs>
ก็อย่างมันโก้
ถูก
ตายก็ทิ้งมือฟึบฟึบกลับมายืนย่างเหมือนเดิม
ใช่
ไม่มี
อ้าวแล้วก็เอาธรรมาครับกาดไป
อะไรเกิดขึ้นและไล่8ครับคาตาคุริครับยกทางด้านของ
2,000 ก่อนครับ ฮอกินไว้ในไลท์
ไว้ตูดเลยนะครับตูดไลท์ไปสุดท้ายโอ้โห
ครับคุณเล่นตูดเลย
ใช่ครับ จะเรียกอะไรดีล่างใบล่างสุด เล่น เล่นตูด
ไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้
เล็ก
ตีก่อนครับผม 5,000 ครับลาฟาก้ารอ
แล้ว จ่ายแบงค์ใหญ่แล้วนะครับแล้วจ่าย1ครับลงทางด้านของมากิโนะลงมาแถบบวกให้นามิตี 5,000 ครับ
โอ้โห 5,000 ขอ 1,000 ครับ
วุ่นวายจริงแล้วขอเจาะแจ๊ะ
โอ้ก็เอาฟุกุโร่ครับแจกไปให้ครับ
หมดมือแล้วครับ 5,000 ยังต้องบล็อกนี่หนักแล้วครับ นะครับ เยียนผมถึงบอกว่าการที่เล่นกับตัวกองทัพเรือเนี่ยจะทำให้การ์ดหมดมือนะครับ
เพราะต้องทิ้งมือ
ใช่แต่ถ้าเล่นกับ CP9 เนี่ยเราจะแค่เก็บ เด็กกลับ เข้าไปใต้กองนะครับไม่เก็บจากใต้
เข้าใต้กอง
เก็บเข้าไปใต้กองนะครับ และฮิตสุดท้ายเข้าไปแล้วนะครับ
โอ้โห
และหมดเลยไหมนะครับกับดาดันนะครับกับทาฟาก้ารอตัวที่เหลือนะครับ
นี่ยังไม่รวมทาฟาก้ารอที่นี่ครับนี่ไง
แล้วยกก่อนโอ้โหแล้วงัด
งัดหนึ่งตัวขึ้นมาก็ไม่ต้องห่วงครับว่าจะเป็นตัวไหนนั่นแหละครับผม
โอ้โห
ก็จะเป็น 8,000 นะติด2ด้งนะ 7,000
งัดตัวเดิมเลยครับ 7,000 ตัวเดิมเลยครับบล็อกเรียบร้อยเลยครับหมดนี่เลยครับ
บล็อกครับผม
หน้าตักโอ้ยไม่มี
โอ้โห
เลยไม่มี
อีก 12,000 ครับผมครับเรียบร้อย
โอ้โหแอบจับมือด้วยแอบจับมือด้วยครับ
จริงจริง
จริงครับผมเห็นเลยครับแอบจับมือครับ
จริง จริง ถ้าปกติแล้วครับชนมือก็พอ
ชนมือนี่แอบจับมือเลยครับ
จริงจริง
โอ
นี่คุณไม่คุณมาจับมืออุตะเหรอ
้ คุณแอบจับมืออุตะเหรอตีเขาไม่
เดี๋ยวให้พี่เอสจัดการหน่อยดิ